We rowdy, shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy, shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys.
สวัสดีครับพบกับรายการ Backward Cast Gamer ตอนนี้อยู่กับเกม Minecraft กับ Minecraft Server นะฮะ อยู่กับในโหมดของ Minecraft Server ซึ่งมีแขกรับเชิญทั้ง 3 ท่านเช่นเดิมนะ
ได้ข่าวว่าหมด survival นะ
ส่วนผมทิ้งท้ายไว้ว่ามีพี่เมฆอะฮะ พี่เมฆนี่คือคนที่กำลังจะเข้ามานะฮะ แต่ว่าเขาไม่อยู่พอดี
อุ้ยเหี้ย
เรากำลังจะทำฉากเพื่อถ้าให้มันต่อเนื่องกับ story ที่เราทำไว้
เฮ้ยนั่นไอ้นี่แม่งบนสะพาน
เฮ้ย เฮ้ย มันถืออะไรมา มันถือดิน ฟันแม่ง
โดดิน
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ไหน มึงอยู่ไหน อยู่ไหน มึงมา มึงมาดิ โถ่เว้ย
เดี๋ยวตายซะก่อนนะเฮ้ย
มึงกล้ากับกูวะเนี่ยโหยกาก ไอตัวดำ
กูกลัวมึงตายก่อนไม่ใช่
เออ
EXP กูต้อง
โคตรปากดีเลย
20กูอะไร
มันไม่ใช่กระจอกนะจ๊ะ
มันก็มันไม่กระจอกอะ
ใครแล้วนั่นใครมันทำอะไรตรงนั้นวะ
ตรงไหน
เขาไง
ไอติวนั่งแฟบอะ
จะทำอะไรวะกล้องดูไม่ออกเลย
ทำงั้นแหละ
What do you want?
มีเวลาก็เอามาช่วยพี่ทำดีกว่า
นี่เขาทำอยู่เนี่ยเขามีงานของเขา
<laughs>
ติวไปหยิบไม้มาให้หน่อยดิ
นี่มีงานเขามีงานของเขา
ฮะ
ไปหยิบไม้มาให้หน่อย
ให้แฮมช่วยดิแฮมมันยังไม่ทำอะไรเลย
อะไรเมื่อกี้กูยังนั่งไล่ฆ่า
ไม้หมดแล้วอ่ะ
Enderman เลยโอ้โหมึงไอพวกตัวดูไอตัว backup มึงไปไกลๆไป
อะไร
คือจะบอกว่าไม้หมดแล้ว
ใครวะ
อ้าวในเชสหมดแล้วเหรอ
ไอพวก backup
เนี่ยเขาไปขุดมาชุดหนึ่งอะ
บ่นอย่างเลย backup เนี่ย
แต่บอกเขาไม่ให้นะ
กูยังไปฆ่านู่นฆ่านี่ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนกูเจอ Herobrine ไอสัตว์
เรียกว่าท่อมาจากไหนวะไอ้สัส
แกะ กูก็นึก Herobrine
โยนทิ้งแม่ง
กูยังไม่เคยเจอ Herobrine เลยว่ะตั้งแต่เล่นมาเนี่ย
แต่เขาเคยเล่นกับไอคิดนะไม่รู้จักหรอกพี่จะรู้จัก
อ๋อคิด
ใครวะ
ไอตอนนั้นเขาเล่นเซิร์ฟไอคิดอะตอนนั้นแบบ ทำเป็นเหมือนเล่นนะเล่นไปเล่นมาอยู่ดี Herobrine มา ตอนนั้น Herobrine มันเตะให้เป็น potato ด้วยอะ
ฮะ
เสกใครเป็นโปเตโต้
เขาเกือบไอคิดอะ
เย็ดเด้น่าสนใจกูอยากไปเจอ Herobrine บ้างว่ะเขาบอกน่ากลัวที่สุดแล้ว
แล้วไอ้นี่แล้ว Herobrine มันก็ไอเขาเรียกว่าอะไรที่ตีเหล็กอะที่ทำให้ดาบซ่อมอะ
อืม อืม
อ๋อ
ตอนนั้นมันไอ Herobrine มันเอาไอเหล็กอะนะมาทุบใส่หัวเขาอะเอาไปคิด
ตายเลยป่ะ
ตายเลยดิ
มีงี้ด้วย
เฮียเย็ดเด้อยากเจอป่ะ
มีงี้ด้วยไหม
รู้สึกกูอยากเจอไอตัวเปิดโหมด Herobrine หน่อยดิ
เปิดไงวะ
กูยังไม่รู้เหมือนกัน
เอ้า
สำหรับใครที่ดูอยู่นะฮะรู้วิธีการทำให้พวกผมเจอ
เปิดแล้วกูเปิดไปแล้วสัตว์
Herobrine ได้อย่างง่ายดายนะฮะและเจอพร้อมกันเนี่ย
แต่ว่ามันจะมีอยู่นะมันแต่ว่านะมันต้องใช้มอนหรือเปล่า
ไม่
ไม่แน่ใจฮะ
เออ
ไม่ต้องใช้
เฮ้ยเจอเหล็กในน้ำ
เห็นฟังมาว่าถ้าเซิร์ฟไม่มี
เสร็จกูละ
Bukkit ก็เจอได้
แม่งก็บางทีแม่งก็โม้ไอสัตว์บางตัวแม่งก็โม้
แต่ส่วนใหญ่น่าจะอยู่ใน เมือง
โอ้ยกูยังเจอเลยกูยังเจอเหี้ยอะไรกูไม่เห็นมึงเจอ
ไม่เจอเจอตัวเงินตัวทองเหรอ
เออ
โอ้
ตัวเหี้ย เงียบ เงียบยาว
เออเงียบกันหมดเลยเขาก็งงนะเงียบกันหาพี่อ่ะ
โดนด่าดีแม่งเงียบยาว หรือว่ามึงไม่มีอะไรพูดอันนี้ไม่งั้นกูตัดคลิป
เออไม่มีอะไรพูดถูกต้องถูกต้อง คุณคือผู้โชคดีคุณพูดเว้ยคุณตอบคำถามถูกเว้ย
โอเค
ฉันมาแล้วแล้วฉันมาไกล
มาไกล หิวอ่ะ
ดูรัวๆแม่งเลย
เมื่อกี้กูไปเอาเหล็กมา2ก้อน โอ้เจอไก่ไก่ไก่กูจะเอาไปคราฟไอ้นี่ธนู เรียบร้อย
เออวานทำฝวานหาไก่หน่อยดิ
ได้ขนไก่มา2อันเว้ย ไข่ก็ไม่ได้ไอ้สัส ออกไม่ได้ฟอกไว้เลยเหรอ จริงเขาเรียกว่าฟัก ไม่ได้ฟักไว้เลย
Golden Fucker
อันนั้นฟักทอง
โอเค ใครมีกระดูกต้องเอามาเลยนะ
ได้ครับ เฮ้ยอ๋อหิว กูตกใจ ต้นไม้เหี้ยเลย
ไม้จะหมดแล้วเนี่ย
อ๋อยังเดินไม่ถึงบ้านเลยเดี๋ยวกูกลับบ้านไปกินซีเรียล
พี่ตัวเอาไม้แบบไหนอ่ะพี่ตัวอยากได้ไม้แบบไหนอ่ะ
อะไรก็ได้เอามาให้หมด
เนี่ยเขามีอ่ะ ก็คืออันนี้คือไม้ที่คราฟแล้ว
ต้องสร้างอะไรวะเนี่ย
ช่วยด้วย เดี๋ยว นั่นอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะกูขอแดกซีเรียลก่อน
สี่เหลี่ยม
โอ้มีแค่ 3ชิ้น
เอา มันคือโกโก้คันนะครับโกโก้คันในโลกของ
ไม่อิ่มหรอก
Minecraft
เป็นอะไรที่อร่อยมากกินคู่กับนมนี่รสชาติสุดยอด
ถึงกับละลายในปากเลยทีเดียว
ละลายในปาก
ใช่เหรอ
แต่อาติด hunger ได้นะไม่รู้ตัว
อาจติด hunger แต่เราแก้โดยการใช้กินนม
นมล้างพิษ
แก
นมจะทำให้ตัวเตี้ยไม่ใช่
เขามีแต่กินนมแล้วมีพลัง กินแล้วมีพลังแล้วมีม้อยลงใน
แตงโมแม่งเต็มเลยอันนี้เป็นของกูละเก็บไว้เงี้ย เอาไว้แดก
บางทีก็ติดเลทไปนะ
เราสนับสนุนให้ทุกคนไปดูคลิปเด็กเบญจมานะทุย
นะ
ผมขอสนับสนุน ผมขอสนับสนุนคลิปนี้ มีไก่ดิบอยู่1ชิ้นเอาไปเผาเล่น
มีการไปเผาเล่นด้วย
กินแล้วมีพลัง
อ๋อ finish สักทีเหนื่อย
มีมอยลงลัง
โง่ไม่พี่แฮมร้องทีพี่แฮมร้องใหญ่เลย
ทำไมฮะแล้วมึงอยากร้องด้วยกูก็เชิญนะกูไม่ได้ห้าม
อุ้ย
ไอสัตว์
กินแล้วโคตรมีพลังอะ
เข้า
โอ้ยประตูห้องนอน
อีดอกเอ้ย
อีดอกทองอีส้นตีน
ดอกพ่อเธอสิ
ดอกพ่อ ดอกพ่อเลยเหรอมึงเล่นพ่อเลยเหรอมึงเล่นขั้นพ่อเลย มึงเล่นแรงไปปะ
อ้าววางผิดพลาด
แล้วทำไมวันนี้แม่งเย็นช้าจังวะ เราจะมาส่องดูนะฮะแล้วเขาทำอะไรกัน เราก็จะไปทำด้วย ลงไปช่วยเขาดีกว่า โอเคครับตัวครับวันนี้ผมจะมาช่วยคุณอย่างจริงใจฮะและจริงจัง กรุณาสั่งผมมาด้วย
พูดจริงพูดเล่นนะครับ
กรุณาสั่งผมมาด้วยให้ผมทำอะไร
เอาดินมาช่วยกันวางครับ
สั่งให้ตาย
ให้ผมไปขุดนะฮะให้ผมไปขุดหรือว่ามีอยู่แล้วในเชส
วางตามผม มีเชฟหมดแล้วมั้งครับถ้าจำไม่ผิด
รู้สึกว่าจะหมดแล้วเดี๋ยวผมกูขุดเลยดีกว่า กูไม่มีจอบก็ไม่เป็นไรใช้มือขุดเลย
พอกากหมดช่วยด้วย
ทำไมมึงจะให้กูไปแบบอะไรวะหนังไทยอ่ะแต่แบบกระโดดลงไปแล้วเอาฟองอากาศให้
ฮีโร่มาแล้วไม่ใช่
ฮีโร่ ฮีโร่
อัศวินขี่ม้าดำไม่ใช่ม้าขาว
พวกมีแต่ขี่ม้าขาวไอ้นี่ขี่ม้าดำ
เคยเห็นอัศวินขี่หมูเปล่า
อัศวินขี่
หล่อเลยอ่ะ
อัศวินขี่หมูขาว
โคตรหล่อไอ้เหี้ย
<laughs> แต่ใครไม่รู้นะฮะก็ควรไปศึกษานะว่าอัศวินขี่หมูนี่เป็นยังไง
จะอ่านการ์ตูนเล่มนั้นอ่ะยังอ่านไม่จบเลยแม่ง
การ์ตูนเล่มนั้นยัง
มึงก็แปะเร็วเกินเฮียติวกูกำลังอ่านเพลินๆกูเลยต้องออกมาข้างนอกเนี่ย
และส่วนคุณตัวครับ เรื่องแปะอะไรที่พวกคุณได้ยินกันนี่ คุณผู้ชมไม่ต้องสงสัยฮะเรานั่งเล่นซ่อนแอบกันนะอาจจะดูเหมือนเด็กปัญญาอ่อนแต่เป็นเกมที่มันที่สุดใน3โลก
เหรอ
กำลังจะพูดเลยครับ
คนยิ่งเยอะยิ่งหนุกอะ
คนยิ่งเยอะยิ่งหนุก
ไอ้เหี้ยฟองอากาศหมดอีกแล้ว
และเป็นการเล่นที่สุดยอดมากครับ
อ้อ อ้าว อ้าว
เออตอนพี่ตัวอยู่ในห้องสมุดแล้วพี่แฮมไปเอาหนังสืออะไรให้นะ
สาววาย
สอนไลน์หนังสืออะไรให้ก็ไม่รู้
สาวแสบอะไรวะ
สาวแสบ
สาวแสบนอรักแท้
ขำยิบหายไอ้แม่งนั่งดูยันแบบถึงบ้าน
กูไอติวมันโป้งเร็วเกินกูกำลังเพลินๆเลย
แม่งแปะโคตรเร็วแปะอย่างเร็ว
แปะแปะ
เออแปะแปะพูดผิด
อืม
แม่งแปะอย่างเร็ว
แปลว่าความผิดนี้มันคือความผิดของใครครับ
ติว
มันเป็นความผิดของติวฮะที่เขาแปะเร็วเกินไปทำให้ตัวเนี่ยต้องเดินออกห่างจากห้องสมุด
ของติวดิต้องแปะเร็วเกิน กูกำลังเพลินๆ อีกอย่างคือกูสามารถพุ่งมาแปะมันได้ชิวๆอ่ะ แค่กูอ่านให้เสร็จ
อืม รอให้กู
แผนพี่แฮมโคตรเลย
อ่านให้เสร็จก่อนนะฮะ ส่วนกูนี่แผนกูนี่สุดยอด
แผนของพี่แฮมที่โคตรโหดเลย
ตายอย่างเร็ว
อาร์คดินหมด
รู้ก่อนที่จริงไอ้โต๊ะมันนับใหม่ไปสองรอบ
เออเราใช้หลักการเจรจานะฮะ
ก็คือไอ้ตอนแรกอะไอ้โต๊ะมัน
นี่แต่มันควรหมด
ไอ้นี่พี่แฮมเอ้ยไม่ใช่พี่เปียน
มันไอ้นี่มันไอ้นี่กู
พี่เปียนก่อนแล้วก็พี่แฮมอะแล้วพอตอนหลังเพื่อพี่แฮมกับพี่เปียนก็ไปซ่อนนะ แล้วอยู่ดีน้องม้าแม่งบอกว่าเขาอยู่ไหน
เออ เสือกบอก
ที่ฟองอากาศหมดโคตรบ่อยเลย
สำหรับน้องมาร์กนะฮะคุณเป็นใครผมก็รู้จักนะฮะแต่คุณยังไม่รู้จักผมนะว่า
โดนใครคนหนึ่งเตะบอลอัดหน้าเรียบร้อย
ผมเป็นใครคุณยังไม่รู้จักครับผมเป็นใคร
คือเตะบอลเสร็จแล้วเกิดอาการเมาแล้วก็ค่อยร้องไห้นะฮะจำไว้
เมาฮะ เขายืนนิ่งๆสักครู่หนึ่งแล้วเขาก็เมา
เหมือนอาการโดนติดสตันนะครับโดนอันติด
ติดสตันอย่างรวดเร็ว
โดนท่าไอตัวมันเป็นกบในฮอนน่ะ
โดนติดเดวุ้ยพุ่งชนนะครับแล้วก็ติดตันยาว
เด็ดพูด
<laughs>
ถึงเรื่องนั้นเลยเหรอ
แล้วก็ร้องไห้ครับ
ประมาณนั้นแหละฮะ แล้วลูกแบบลูกนี่มาอย่างเร็วฮะแล้วก็โป้งเต็มหู
แล้ว ตอนนั้นน้องมาร์คโดนติดสตันปึ๊บแล้วน้องมาร์คก็โดน ulti ของวอลลี่แบร์ต่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บด้วยอ้าวเฮ้ยเฮีย
ต่อยแล้วแทงเฮ้ยมันคือแบบต่อยแล้วแทงต่อยแล้วแทงสายฟ้าด้วยนะครับ
กูไม่เกี่ยวกูไม่ได้ทำนะส่วนเนี้ยส่วนนี้ผมไม่ได้ทำนะฮะมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ
จะนอนแล้วเฮีย นอนแล้วบ๊ายบาย
เอาเฮียกูจะใส่ดินไว้ในเชสนะ
อ้าว
เออ
เชสหลังสุดเลย
เออ
เออ เออ
มามานอนเร็ว
มา
แล้วพี่ก็บอกว่า
ไม่
สำหรับตัวนี้ขอลาไปก่อน
อยู่ดีไม่มีฟักทองโผล่มาเอ้ยไม่ใช่แตงโม
เดี๋ยวขอขึ้นแป๊บ
อะไรนะชักว่าวแป๊บ
ชักเข้าแป๊บ
มา
ไอติวชอบอยู่แล้วมึงไม่ต้องมาแป๊บหรอกมึงชักเลยกูไม่กลัวกู
ตลอดเลยเด็ก
มึงทำบ่อยอยู่แล้วกู
ให้กูเดา
ก็เกรงใจ แล้วกูจะมาพูดติดติดขัดขัดทำไมเนี่ย
โอ้ย
อ้าย
อ้าวไม่นอนสักทีอะเลย
หนึ่ง
กูนอนแล้วไอ้สัส
ใครยังไม่นอนเนี่ย
ตอนนี้ไปกว่าเกมเมอร์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ก็บอกแล้วว่ากำลังไป